สวัสดีค่ะ วิดีโอที่จูนจะทำขึ้นเกี่ยวกับ พืชป่าหรือไม่ก็ดอกไม้ป่านะคะ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Wild Edible Plant นะคะ จูนจัดทำขึ้นเพื่อเพราะว่าจูนชอบโดยส่วนตัวเนาะ มันเห็นแล้วมันก็รู้สึกอยากจะรู้อะค่ะว่าทำไมมันกินได้มันเป็นแบบไหนอะไรยังไง จูนก็เลยถ่ายเป็นช็อตๆนะคะ เวลาจูนออกไปวิ่ง แล้วมารวบรวมเป็นคลิปวิดีโอ แล้วก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษ ให้เพื่อนๆ คนไหนที่เขาสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ได้ดูแล้วก็สามารถเอาตัวภาษาอังกฤษตัวนี้ไปหาไป search ใน Google ได้ค่ะ เพื่อจะมีความรู้เพิ่มเติมเนาะ เพราะว่า ภาษาอังกฤษมันไม่สามารถบางอย่างมันไม่สามารถจะแปลเป็นเป็นชื่อของไทยได้อะค่ะ มันก็เลยต้องใช้ตัวของเขา ส่วนมาก พืชป่าบางชนิดที่คนไทยเขาเรียกกันที่เขาอยู่ยุโรปหรือว่าอยู่อเมริกาเขาเขาพากันใช้ชื่อตามที่เขารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นชื่อนั้นชื่อนี้เนาะ แต่บางตัวจุนก็ไม่ใช้เหมือนเขา เพราะว่าจุนคิดว่าจุนดูลักษณะของพันธุ์ของผักแล้วมันไม่น่าจะใช่เอ้ยของพืชแล้วมันไม่น่าจะใช่ชื่อแบบนั้น จุนก็จะเรียกในแนวของจูนเนาะ แต่ส่วนมากจูนจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้น ที่จูนใส่เป็นภาษาอังกฤษข้างล่างอะค่ะ คือถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็สามารถใช้ตัวนี้ชื่อตัวนี้ไป Google ได้ ข้อมูลที่จูนได้มา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จูนได้มาจากหนังสือเล่มนี้เนาะเขาจะบอกทุกอย่างหนังสือเล่มนี้จะเป็นพืชผัก เออไม่ใช่พืช เออไม่ใช่ผักขอโทษค่ะ เพราะว่าเป็น Wild Edible Plant ที่คือเป็นพืชที่สามารถกินได้เนาะทั้งดอกไม้ ทั้ง flower ทั้ง plant เนาะ ตัวนี้มันจะเป็น The Natural History of Britain นะคะ แล้วก็ยุโรปค่ะ ของอังกฤษกับฝั่งยุโรป ชื่อแต่ละตัวบางครั้งเขาอาจจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะ ที่ฝั่งอเมริกาเขาก็เรียกอีกแบบหนึ่งที่ฝั่งนี้ก็จะเรียกอีกแบบหนึ่งแต่จูนจะมีวงเล็บเป็นชื่อของลาตินนะคะ เพราะว่าชื่อพืชส่วนมากจะยืมจากของลาตินเนาะโอเคนะคะ จูนจูนจะจัดเรียงให้ให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ สามารถเข้าไปเช็คใน Google เพื่อหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากหนังสืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ จูนก็หาใน Google เพื่อยืนยันให้แน่ชัดว่าผักตัวไอ้พืชตัวนั้น ดอกไม้ตัวนั้นคือจริงๆ ใช่ตัวนั้นจริงๆหรือเปล่าเนาะไม่ใช่ว่าจะกินมั่วซั่วเดี๋ยวก็ตายกันพอดี โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่ามีพืชชนิดไหนบ้าง
นี่คือสะเดาฝรั่งนะคะ ดูสิ จูนก็เด็ดก่อนที่จูนจะถ่ายเนาะ <laughs> นี่ค่ะต้นของเขา นี่ค่ะยอดเขาเห็นไหม ก็คือเหมือนสะเดาบ้านเราเลยค่ะ นี่ยอดเขา ยอดอ่อน นี่ค่ะ นี่คือจูนอยู่บนเนินเขาค่ะ ข้างล่างนู่น จูนต้องวิ่งไปแม่น้ำอากา นู่นค่ะแม่น้ำอากาไกลมาก เดี๋ยวจูนจะเดินลงไปนี่ค่ะ แต่พอดีมาเจอสะเดาค่ะ นี่จูนมาจากข้างบน เนินเขาค่ะ นี่แหละสะเดาฝรั่งค่ะ นี่ค่ะ อีกตระกูลหนึ่งจูนเพิ่งหาเจออยู่ในวงของถั่วนะคะ เดี๋ยวจูนไปใส่ภาษาอังกฤษค่ะ นี่ค่ะ ก็กินได้เหมือนกันค่ะ จะเป็นดอกสีม่วง เขาจะมีดอกสีอื่นด้วยนะคะ แต่นี่จูนเจอดอกสีม่วงค่ะ เขาก็จะเป็นเลื้อยๆแบบนี้แหละ ส่วนเจ้านี่น่าจะเป็น red clover ส่วนตัวนี้น่าจะเป็น white clover ค่ะ เพราะว่าใบค่ะ ดูที่ใบจะเป็นใบกลมๆ เออ ดูสิ เพิ่งจะเจอค่ะ ต้องเด็ดไปลองนะคะ นิดๆหน่อยๆค่ะ แม่น้ำอากราวันนี้เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ ครึ้ม แฟนคลับต่างชาติถามจูนว่า เธอไม่กลัวงูเหรอ <laughs> จูนกลัวนะคะ แต่จูนสนใจพวกนี้มากกว่าค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชนิดต่อไปค่ะนี่ตำแยตัวนี้กัดแน่นอนค่ะ โดนแล้วก็เป็นผื่นทันทีค่ะเนี่ย ตัวเนี้ย nettle ค่ะ นี่ก็เป็นผักกาดชนิดหนึ่งนะคะ เขาเรียก wild mustard นะคะ เขาจะมีหลายพันธุ์ดูใบก็รู้ค่ะ นี่คือใบผักกาดนะคะเนี่ย wild mustard นี่ค่ะดอกของเขาจะเป็นแบบนี้แหละ มันอร่อยค่ะ เลยมาดูอีกรอบ อยากได้อวบๆส่วนเจ้านี่ก็เครเวอร์ค่ะ นี่แหละที่ติดเสื้อเราเลยค่ะ <laughs> ชอบติดเสื้อค่ะเจ้านี่ นี่คือต้นตำแยอีกพันหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปใส่ในหนังสือค่ะ นี่คือมีในหนังสือที่จูนอ่านหมดเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะตำแย แต่ไม่ไม่กัดมือค่ะ ดูใบเขาก็จะรู้ค่ะว่าเป็นใบตำแยเนาะ แต่แบบนี้เขาไม่กัดมือนะคะ เนี่ย ไม่เป็นผื่นค่ะ ลำต้นจะต้องเป็นสีแดงๆ รากจะต้องเป็นแบบนี้ ส่วนต้นนี้ต้นว่าใช่เหรอ ไม่รู้ มีก้านมีขน นี่มาต้นเล็กๆของเขา มันผักกาดมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนที่เขาเป็นต้นใหญ่ๆแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่ค่ะ ใบจะเล็กๆอย่างนี้แหละ ใบจะรีบๆ นี่ค่ะ ต้นเล็กของเขา จะเป็นแขนงออกมาแล้วก็ใบจะลีบค่ะ ยังมีขน นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ ตอนที่เขาจะโตขึ้นมา เนี่ยก็จะแหลมขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ ส่วนต้นนี้กำลังจะโตอยู่กับซอทิเทิลค่ะ เนี่ยกำลังจะโต อ่อนมากเลย เป็นขน นี่ค่ะ นี่ค่ะต้นเล็กของเขา เดี๋ยวจูนให้ดูต้นเล็ก นี่ค่ะ ต้นเล็ก นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูจุ่มนี้ที่เขาแก่แล้ว ต้องถ่ายรูปไปดู ช่วงนี้จะไม่หักเขา ให้เขาเป็นดอก ผักติ้วค่ะ แก่แล้วผักติ้ว ตอนนี้มันจะ late spring แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ผักติ้ว ใบจะมีเอกลักษณ์มาก